ติดตามการลักลอบขนยาเสพติดนะครับบริเวณแนวชายแดนทางภาคเหนือที่จังหวัดเชียงรายนะครับพฤติการเนี่ยไปพบว่ามีรถกระบะดัดแปลงคันหนึ่งนะครับเขาทำเป็นช่องลับนะครับเพื่อที่จะซุกซ่อนแล้วก็ลำเลียงยาเสพติดเดี๋ยวรอติดตามในภาพข่าวกันนะครับสำหรับคดีดังกล่าวนี้นะครับนำมาโดยนะครับตั้งแต่ท่านรัฐมนตรียุติธรรมนะครับท่านเลขาธิการปปส.รวมไปถึงท่านผู้ว่าเชียงรายด้วยและหน่วยงานในพื้นที่ที่เกี่ยวข้องนะครับเปิดปฏิบัติการที่มีชื่อว่าตัดไฟแต่ต้นลมครั้งที่
อืม
2 ปิดล้อมตรวจค้น 5 จังหวัดนะครับ 11 จุดปฏิบัติการจับนักค้าเฮโรอีนข้ามชาติแล้วก็ยึดทรัพย์รวมกว่า100 ล้านบาทเลยทีเดียวครับ พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมพร้อมด้วยพลตำรวจโทภานุรัตน์หลักบุญหรือบิ๊กหลวงเลขาธิการปปส.นายชรินทร์ทองสุขผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายฝ่ายข่าวศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกและเจ้าหน้าที่ศุลกากรประจำสถานเอกอัครราชทูตฝรั่งเศสประจำประเทศไทยได้แถลงผลปฏิบัติการตัดไฟแต่ต้นลมครั้งที่ 2 ครับปฏิบัติการปิดล้อมตรวจค้นพื้นที่ 5 จังหวัด 11 จุดปฏิบัติการเพื่อติดตามจับกุมบุคคลตามหมายจับจำนวน 6 คนด้วยกันครับ ท่านบิ๊กหลวงนะครับเลขาธิการปปส.กล่าวอีกนะครับว่าปฏิบัติการดังกล่าวเกี่ยวข้องกับเครือข่ายการค้าเฮโรอีนข้ามชาติที่มีผู้สั่งการเป็นชาวเมียนมาสืบเนื่องจากคดีการจับกุมวันที่ 1 กันยายน 2567 ที่ผ่านมานะครับสำนักงานปปส.ร่วมกับหน่วยงานภาคีจับกุมผู้ต้องหา 2 คนพร้อมด้วยเฮโรอีน 91.7 กิโลกรัมก็เกือบ100 กิโลกรัมนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่โกดังในพื้นที่อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีนั่นเอง
อืม
ซึ่งเครือข่ายดังกล่าวมีพฤติการซุกซ่อนยาเสพติดในรถกระบะดัดแปลงทำช่องลับแล้วก็ลักลอบขนยาเสพติดมาจากพื้นที่ชายแดนด้านจังหวัดเชียงรายเข้าสู่พื้นที่ตอนในของประเทศไทยก่อนที่จะส่งต่อไปยังปลายทางประเทศที่ 3 ในครั้งนั้นสามารถตรวจยึดทรัพย์สินได้กว่า 5,500,000 บาทหลังจากสืบสวนขยายผลเครือข่ายดังกล่าวไปจนถึงระดับผู้สั่งการนะครับรวมถึงสืบหาทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องทั้งหมดก็พบว่าผู้สั่งการเนี่ยเป็นชาวเมียนมาหรือเป็นคนพม่าเคลื่อนไหวอาศัยอยู่ในพื้นที่จังหวัดเชียงรายมีภรรยาเป็นคนไทยนะครับแล้วก็ใช้ภรรยาของตัวเองรวมไปถึงบุคคลอื่นถือครองทรัพย์สินแทนเจ้าหน้าที่ก็เลยรวบรวมพยานหลักฐานขอศาลอนุมัติหมายจับรวม 6 คนประกอบไปด้วยนะครับนายไอยีซอซึ่งเป็นชาวเมียนมามีบทบาทเป็นผู้สั่งการลำเลียงเฮโรอีน 91.7 กิโลกรัมดังกล่าว และบุคคลในเครือข่ายอีก 5 คน ซึ่งถือว่ามีพฤติการเป็นผู้ร่วมขบวนการในการลำเลียงเฮโรอีน และก็รับคำสั่งมาจากนะครับนายไอยีซอ นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ได้ดำเนินการสืบหาทรัพย์สินของบุคคลที่ถูกออกหมายจับและบุคคลที่เกี่ยวข้องหลังจากนี้ต่อไปด้วยนั่นเองครับ โดยปปส.นะครับร่วมกับตำรวจทหาร รวมกำลังพลกว่า 200 นาย ปิดล้อมตรวจค้นภายใต้ปฏิบัติการตัดไฟแต่ต้นลมครั้งที่ 2 ในพื้นที่ 5 จังหวัด 11 จุดปฏิบัติการ และสามารถจับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับได้ 3 คน ทั้งนี้นะครับได้มีการตรวจยึดทรัพย์สินรวมมูลค่ากว่า 101 ล้านบาทเลยทีเดียวครับ
ครับ
หมายจับ6หมายค่ะเป็นคนไทยหมดไหมคะหรือว่าเมียนมากี่คน
มีเมียนมาเป็นคนชาติพันธุ์สองรายนะครับ แล้วก็อีก ทั้งหมด4หมายก็จะเป็นคนไทยนะครับ ที่อยู่พื้นที่ในกรุงเทพนนทบุรีแล้วก็ชลบุรีครับ
พฤติการพวกเขามีความแตกต่างกันยังไงใครเป็นเจ้านายใครเป็นผู้ว่าจ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือเจ้านายผู้เป็นเจ้าของของเนี่ยจะเป็นชน เมียนมานะครับ แต่ว่าคนไทยทั้งหมดที่เราได้ออกหมายไปแล้วเนี่ยจะเป็นมือขนมือลำเลียงนะครับ ซึ่งขายงานเนี่ยจะเป็นขายงานไม่ทราบว่าทางสื่อมวลชนจำได้ไหมเคสก่อนหน้านี้ที่เราไปจับกุมที่โกดังที่นนทบุรีที่เป็นรถ เซฟรถนะฮะที่เราไปจับที่โกดังที่เฮโรอีน 91 กิโลนะครับ จะเป็นข่ายเดียวกันครับ
ความเกี่ยวข้องคือเขาเกี่ยวแค่เฮโรอีนอย่างเดียวไหมคะหรือว่าเมทแอมเฟตามีนอะไรพวกนี้ก็เกี่ยวด้วยคีตามีนอย่างเงี้ย
คือ เครือข่ายการค้ายาเสพติดเนี่ยเราไม่ได้เจาะจงว่าเขาทำเฉพาะเฮโรอีนพวกนี้ทำหมดทั้งเฮโรอีนทั้งไอซ์ทั้งยาบ้าทำหมดแต่เพียงแต่ว่า ทิศทางของยาเสพติดแต่ละชนิดเนี่ย มันไปแต่ละประเทศต่างกันนะครับอย่างไอซ์อย่างเฮโรอีนนะครับก็จะไปนอกประเทศไทยใช้ประเทศไทยเป็นทางผ่าน แต่ถ้ายาบ้ามันก็จะอยู่ที่ประเทศไทยนะครับเพราะว่าปัญหายาเสพติดของประเทศไทยคือยาบ้าแต่ว่าถ้ายาเสพติดชนิดอื่นเนี่ยจะใช้ไทยเป็นทางผ่านเพื่อจะออกไปสู่ประเทศที่3ครับ
สารเสพติดของเครือข่ายเนี้ยค่ะเขานำเข้ามาจากสามเหลี่ยมทองคำแล้วก็ผ่านชายแดนหรือว่ายังไงคะท่าน
คือยาเสพติดเนี่ยเราต้องยอมรับว่า ผลิตที่สามเหลี่ยมทองคำ นะครับไทยลาวพม่ามันก็จะเป็นพื้นที่ที่เป็นของชนกลุ่มน้อยเป็นพื้นที่ เขาใช่ไหมฮะ นำเข้าผ่านประเทศไทยเนื่องจากว่าอะไรเนื่องจากว่าประเทศไทยเนี่ยมีการคมนาคมขนส่งที่สะดวกกว่าประเทศในภูมิภาค จะออกไปสู่ประเทศที่3ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นไม่ว่าจะเป็นเกาหลีไม่ว่าจะเป็นออสเตรเลียผ่านประเทศไทยดีที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเลยใช้ไทยเป็นทางผ่านแต่เราต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าประเทศไทยไม่ใช่แหล่งผลิตยาเสพติด นะครับ เราเป็นทางผ่าน ครับ
เครือข่ายนี้ทำมานานหรือยังคะท่านตั้งแต่ปีพศไหนอะคะ
ผมคิดว่านานแล้วนะครับเพราะว่ายาเสพติด พวกเฮโรอีนเองไอซ์เองแล้วก็ ยาบ้าเองเนี่ยที่เขาทำเนี่ยเขามีเงินสะสมจนกระทั่งมาซื้อบ้านซื้อช่องมีเงินหมุนเวียนอยู่ในบัญชีธนาคารที่เราสามารถยึดได้ในวันนี้ที่เรากำลังจะยึดเนี่ยประมาณ100 ล้านบาทเนี่ย ก็คงทำมานานพอสมควรนะครับ
ที่พวกเขาครอบครองจากการทำยาเสพติดอะค่ะมันมีบ้านหรูหรือว่ามีที่ดินมีอะไรยังไงบ้างที่เกี่ยวข้องในประเทศไทยเลยนะคะ
ก็ตามที่เห็นนะฮะที่เราจะไปค้นหลายหลายที่นี่คือบ้านพักเขาแล้วเรายังมีที่ดินที่เขาทำเป็นที่นาสวนแล้วก็หลายหลายแปลงอยู่ที่เชียงรายนะครับซึ่งก็มูลค่าพอสมควรนะครับ
เจอความข้องเกี่ยวกับตัวนายพันใหญ่ที่เราเคยจับไปก่อนหน้านี้บ้างไหมคะ จอจานค่ะ
อ๋อก็
อืม
มันคนละเคสกัน
อ่า
ไอ้จอจานเนี่ยเดี๋ยวเราอาจจะมีครับอย่างที่ท่านเลขาว่าเราตัดไฟแต่ต้นลมเนี่ยอันนี้เป็นครั้งที่2นะครับครั้งที่3อาจจะมีอะไรเกี่ยวกับจอจานนะครับไม่ใช่ครั้งแรกและครั้งเดียวเราก็จะทำไปเรื่อยๆ เพราะพยายามลดปัญหายาเสพติดที่เข้ามาบ้านเรานะฮะครับ
แต่ยืนยันว่าเครือข่ายนี้ยังไม่ได้เกี่ยวกับคนที่แล้วเนาะ
ไม่ คนละอันกันครับ คื
เขานำเข้าครับ
อเป้าหมายเนี่ยจะอยู่ที่เชียงรายอยู่ทางเหนือ
อืม อืม
แต่ว่าถ้าจะเป็นเครือข่ายอื่นที่จะนำเข้ายาเสพติดเนี่ยมันก็อาจจะมีจากที่อื่นด้วยแต่ว่าไม่ใช่เครือข่าย
แล้วกระบวนการเนี้ยในจังหวัดเชียงรายเฉพาะจังหวัดเชียงรายเท่านั้น
ใช่ครับแล้วเชียงรายแล้วก็ลงไปสู่พื้นที่ตอนกลางของประเทศแล้วก็ลงไปใต้แล้วก็ออกมานอกประเทศครับ